สวัสดีค่ะ วันนี้รถเข้าใหม่นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ พี่ขวัญนะคะ ใครที่มองตามหารถเกียร์ออโต้หายากอยู่นะคะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์แล้ว แล้วก็ปีใหม่ด้วยปี 2016 นะคะ วันนี้ขออภัยนะคะ เป้าแตกค่ะ เป้าแตกนะคะ ไม่ใช่เป้าขายนะคะ เป้ากางเกงนะคะอ่ะวันนี้นะคะอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ท่านใดที่ตามหารถอยู่นะคะ ใครที่ตามหารถเกียร์ออโต้อยู่นะคะ บอกเลยว่าไม่พลาดและไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าเกียร์ออโต้ของพี่ขวัญนะคะ ที่อื่นนะคะ อาจจะแปลงเกียร์มาหรือว่าสลับเกียร์มา แต่พี่ขวัญเป็นเกียร์ออโต้จากโรงงานเลย แล้วก็แต่ง VIP ให้ท่านด้วยนะคะ คันนี้เข้าใหม่ล่าสุดไม่เกิน 4 วันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เข้าใหม่ล่าสุดอยู่ไม่เกิน 4 วันนะคะ เพิ่งมาจอดจำหน่ายอยู่ตรงนี้นะคะ 700,000 ใช่ไหม เดี๋ยวกันนะ ปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ 879,000 บาทนะคะ 879,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะสลับกับคันที่แล้วรอบที่แล้วเราว่าจะเอา 749 ไม่แต่งมานะคะอ่ะมาดูเลยจ้าคุณลูกค้าขาปี 2016 แท้ตั้งแต่เกิดนะฮอนฮูกวาแหวน 4470 นะคะฮอนฮูกวาแหวน 4470 นะคะ ตรงปีตรงรุ่นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆ สีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์สีสวยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าบางครั้งจะหาสีบรอนซ์ไม่เจอเลย แล้วก็เกียร์ออโต้เนี่ยพี่ขวัญบอกเลยนะ คุณลูกค้าหายากมากๆ เดี๋ยวพี่ขวัญขออนุญาตเลยนะคะ เครื่องดีเซลเครื่อง 3,000 ตัวนี้นะ เอาแค่ว่าอยากได้เกียร์ออโต้คุณต้องรีบทักค่ะ เพราะทางเต็นท์พี่ขวัญเหลือเกียร์ออโต้แค่คันเดียวนะ ใครอยากได้เกียร์ออโต้บอกรหัสมาเลยนะคะ 4470 นะคะ 879,000 บาท คันนี้จัดได้จัดเต็มจัดได้แน่นอนค่ะ1,000,000% เพราะว่าเกียร์ออโต้ได้ยอดเยอะกว่าเกียร์ manual แน่นอนนะคะ แล้วก็ขึ้นเขาลงห้วยนะคะล่าสุดนะคะ มีคนบอกว่าพี่กลัวขึ้นเขาไม่ได้ พี่ขวัญบอกเลยกำลังเครื่อง 3,000 ค่ะ คุณลูกค้ากำลังเครื่อง 3,000 นะคะ เกียร์ออโต้ขึ้นได้แน่นอนค่ะ1,000,000% นะคะ ไม่เอา 100% นะคะ พี่ขวัญเอา1,000%และสีบางเฉียบแบบนี้นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ พี่ขวัญบอกเลยสีบางเฉียบแบบนี้ รถไม่มีอุบัติเหตุ รถไม่มีชนหนักนะคะ รถสวยรถเดิมนะคะ พี่ขวัญเน้นรถสวยรถเดิมนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ ปี 2016 ค่ะ 879,000 บาทค่ะนะคะ 879,000 บาทกับรถตู้นะคะ ลูกค้านะคะ ท่านใดที่อยากได้รถตู้อยู่นะคะ ติดต่อพี่ขวัญเลยนะคะ 0863159977 หรืออยากได้รถสไตล์ตู้เย็น อยากได้โฟกอยากได้อะไรที่เป็นสไตล์ตู้ก็มีให้เหมือนกันนะคะ ตู้ทุกอย่างมีหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตู้ทุกอย่างมีหมดเลยเนาะนะคะ ท่านใดที่กลับมาทำงานกันหรือยังคะ เทศกาลสงกรานต์กลับมากันหรือยังนะ แต่บอกเลยกฤษฎากู๊ดคาร์เปิดทำการทุกวันนะ อยากให้คุณได้สัมผัสว่ารถที่นี่เป็นยังไงนะคะ รถสวยจริงไหมมีไฟแนนซ์รับรองไหม มีจริงค่ะ รับรองจริงค่ะนะคะ ส่วนเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะคะ พี่ขวัญบอกเลยว่ามีไฟแนนซ์มานั่งรอรับรองคุณนะคะ ถ้าคุณอยากไว ไม่อยากเข้ากรุงเทพโอนจองค่ะ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้เลยนะคะ
ได้ล้อแม็กด้วยเหรอพี่
คันนี้ได้ล้อแม็กมาด้วยจ้า เติมทับกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ให้ล้อแม็กสวยๆนะคะ ตามสไตล์ของรถตู้นะคะ ก็คือ 6 รูเนาะ1 2 3 4 5 6 6 รูนะคะ ของโตโยต้านะคะ โตโยต้า6 รูค่ะราคาแล้วก็เบาะหนังนะคะ ด้านหน้า เบาะหนังนิ่มแล้วก็ดูแลง่ายสะอาดนะคะ แถวหน้านั่งได้3ที่นั่งนะคะ แถวหน้านั่งได้3ที่นั่งก็คือคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะคะ คนนั่งข้างมี belt ให้ครบค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คนนั่งข้างมี belt ให้ครบทั้งสองท่านนะคะ กระจังหน้า ด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าไม่มีแตกนะคะแอร์แบ็กนะคะยังไม่เคยผ่านการใช้งาน นะคะ บอกเลยว่าคุณคุ้มค่ามากๆคันนี้ได้แอร์ไมโครบัสด้านหน้ามาด้วยนะคะ ได้แอร์บัสด้านหน้ามาด้วยนะคะ คุณลูกค้าแค่นี้ก็ฉ่ำแล้วนะ ท่านใดที่มองหาอยู่ว้าวว้าวค่ะร้องว้าวว้าวดีไหมคะ เพราะว่าทีวีดูสวยเหลือเกินค่ะ ทีวีดูสวยเหลือเกินนะคะ บอกเลยว่าข้างบนนะ ข้างบนนะคะ เป็นเพดานนะคะ คุณลูกค้า ข้างบนเป็นเพดานนะคะ นี่เป็นไงคะ ข้างบนเป็นเพดานแบบอ่างนะคะ2อ่างนะ ปกติเราจะเจอ3อ่างนะคะ อันนี้เป็นเพดานแบบ2อ่างนะคะ พร้อมทีวีสไลด์นะคะ ชุดลำโพงนะคะ พร้อมกับ แอร์ไมโครบัสมาด้วย เบาะ VIP 3 แถวนะ เดี๋ยวขวัญจะให้น้องทีมงานขึ้นไปถ่ายรูปให้ตั้งแต่เบาะ สุดท้ายเลย เบาะสุดท้ายนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะ VIP นะคะ นั่งนิ่มสบายมากๆเลยค่ะ นั่งนิ่มสบายมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขานะ ท่านใดที่ อยากถามว่าเบาะหนูต้องซ่อมตรงไหนไหมไม่ต้องนะคะคันนี้เบาะสวยงามค่ะเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะ3แถวแยกนะคะเป็นเบาะ3แถวแยกนะคะพร้อมกับ คอนโซลชุดเตี้ยอีก1ชุดแล้วก็พื้นปูเรียบร้อยถ้าคุณอยากให้สวยงามสั่งโคมกระดุมมาลงสวยๆได้เลยนะคะทีวีสไลด์สวยมากเล่น YouTube ได้เลยนะคะเล่น YouTube เล่นวิทยุเล่นอะไรได้เลยนะคะโหลด Play Store ได้เลยท่านใดนะคะที่ มองหารถที่พอใช้งานแล้วไม่แพงมากแถมเป็นเกียร์ออโต้ย้ำค่ะเกียร์ออโต้ค่ะพี่ขวัญต้องย้ำพร้อมแอร์ไมโครบัสหน้านะคะแอร์บัสหน้านะคะคันนี้คุณสบายใจได้เลยเย็นฉ่ำทั้งรถค่ะเย็นฉ่ำทั้งคันค่ะคุณลูกค้าทางเดินก็ไม่ช้ำค่ะนะคะบันไดไม่แตกนะคะ ผ้าม่านพร้อมทีวีพร้อมทุกอย่างพร้อมกับรถ ตู้นะคะปี 2016 เกียร์ออโต้ได้ล้อแม็กได้แต่ง VIP ด้านในเบาะ3แถวเบาะหนังเบาะใหญ่นะคะรับน้ำหนักได้100 กว่าโลอยู่แล้วเพดานด้านบนนะคะเพดานด้านบน VIP นะคะพร้อมกับทีวีสไลด์นะย้ำนะคะคันนี้เกียร์ออโต้นะคะท่านใด หาเกียร์ออโต้ไม่ได้โทรไปที่ไหนก็ไม่มีย้ำค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์เกียร์ออโต้เข้ามาแล้วนะคะเพราะเกียร์ออโต้เวลาออกป้ายแดงมันจะแพงกว่าเกียร์ manual นะคะแล้วก็พี่ขวัญบอกเลยเวลาจัดไฟแนนซ์รุ่นนี้ก็จะได้ราคาดีกว่าแน่นอนค่ะ บางท่านเห็นเกียร์ออโต้ขายถูกพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะคะเกียร์ออโต้มี2แบบนะคะเกียร์ออโต้ที่ ลูกค้าสมมติพี่ขวัญซื้อเกียร์ธรรมดาแล้วไปเปลี่ยนเองนึกออกไหมโอกาสพังโอกาสซ่อมเกียร์พังมีหมดแต่อันนี้เป็นเกียร์ออโต้จากโรงงานนะคะไม่ได้ทำเองค่ะไม่ได้ handmade นะคะเป็นจากโรงงานโตโยต้ามาโดยตรงเพราะฉะนั้นลูกค้านะคะมั่นใจได้ 1,000,000%เลยและแถมท่านใดที่ออกไปกับพี่ขวัญนะคะพี่ขวัญ warranty เครื่องเกียร์ให้อีกให้เลยค่ะเครื่องเกียร์ให้อีกเลยค่ะเต็มเต็ม1 ปีเต็มเลยกับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะให้1 ปีเต็มเลยกับรถตู้เกียร์ออโต้คันนี้สบายใจหรือยังคะ ซื้อคันนี้สบายใจแล้วพี่ขวัญซื้อคันนี้สบายใจสิคะ1ได้การันตีนะคะ2ได้เกียร์ออโต้สบายค่ะ ขับไม่เมื่อยค่ะไม่ต้องเหยียบคลัตช์เนาะน้องตูนเนาะขับไม่เมื่อยไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหยียบอะไรเลยนะคะขึ้นภูเขาคุณตบเกียร์ช่วยหน่อยนะคะเวลาคุณขับรถขึ้นเขาลงห้วยขอแค่คุณอย่าเบรกบ่อย เขาขอร้องวิธีขับรถคุณอย่าเบรกบ่อยคุณเบรกบ่อยๆเบรกมันจะร้อนบางคนโอ๊ยเบรกหมดสิคะก็คุณเบรกขนาดนั้นนะคะพอเราเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วเราจะเบรกมันจะไม่อยู่ เห็นไหมคะภูทับเบิกเกิดเหตุการณ์พวกนี้มาจากการเบรกตลอดเวลา เวลาคุณขับรถตามหลังใครแล้วเห็นเบรกเขาขึ้นตลอดเวลาคุณหมั่นไส้ไหมคะจะเบรกทำไมเนี่ย จะเบรกเพื่ออะไรนะคะเพราะเราเป็นห่วงเขาคนข้างหน้านั่นแหละค่ะ
อันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมครับ
ว่าเบรก ฟรีดาวน์ได้ค่ะเกียร์ออโต้ฟรีดาวน์ได้แล้วก็ดอกเบี้ยได้พิเศษด้วยนะคะเพราะเนื่องจากคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนป้ายมาก่อนได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ค่ะนะคะได้84งวดด้วยนะคะส่งถูกมากค่ะ 14,000 เองนะคะคันนี้ส่ง 14,000 15,000 เองนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถผ่อนถูกดอกเบี้ยพิเศษนะพี่ขวัญให้ดอกเบี้ยพิเศษถึงวันแค่24นะวันที่24เท่านั้นนะคะเพราะว่ามันมีกำหนดดอกเบี้ยไว้อยู่นะพอหมด24เที่ยงคืนปุ๊บไม่มีโอกาสได้แล้วค่ะต้องขยับเป็น 6-7 บาท ใครที่ซื้อรถตู้ดอกเบี้ยพิเศษต้องมาก่อนวันที่24นะคะขอร้อง please ค่ะขอร้องค่ะ please ค่ะต้องก่อนวันที่24เท่านั้นนะคะเลยเที่ยงคืน24ไม่สามารถได้แล้วนะคะระบบมันล็อกไว้แค่24นะคุณลูกค้าจะเอารถกระบะรถเก๋งรถตู้รถอะไรแล้วดอกเบี้ยพิเศษพี่ขวัญขอร้องคุณเลยให้เข้ามาเช็คกันก่อนจองเฉยๆไม่ได้นะคะต้องเช็คเครดิตเลยนะคะ 2.99 2.79 มาเลยค่ะที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเป็นไงคะพื้นสะอาดสะอ้านนะคะด้านหลังนะคะ อ๋อคันนี้ได้แอร์บัสหน้าบัสหลังเลยคุณลูกค้าค่ะขออภัยค่ะคันนี้ได้แอร์บัสเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคันนี้ได้แอร์บัสสวยๆเลยนะเกียร์ออโต้ด้วยได้แอร์บัสด้วยเอาตายแล้วดิฉันขอจองไว้ได้ไหมคะ นะคะคุณลูกค้าอยากได้รถตู้แอร์ไมโครบัสพร้อมอุ๊ย คันนี้บอกเลยว่าจุดเด่นจุดดี1รถปีใหม่ค่ะปี 2016 ข้อดีข้อที่2เกียร์ออโต้จากโรงงานมาเลยค่ะข้อที่3แอร์ไมโครบัสค่ะข้อที่4ค่ะแต่ง VIP เต็มค่ะคุณลูกค้าขา 879,000 บาทนะคะ 950,000 ไม่ขายขาย 879,000 บาทค่ะสวยแบบนี้
คันนี้พับเบาะได้ด้วย
พับได้หรือเปล่าไม่มีที่เก็บนะ
เออ
ไม่มีที่เก็บนะคะ
เหมือนมีตะขอนะ
ไม่มีที่เก็บค่ะ
แต่เหมือนมีตะขอเนี่ยอาจจะ
อัน มีค่ะแต่เราถ้าพับขึ้นมันจะไม่มีที่เก็บ เพราะว่าเราจะสังเกตด้านนี้นะคะ
อ๋อ
นะคะ
จะเป็นเพราะว่าเขาไปแต่งสี
ลูกค้าอาจจะไปใส่เบาะแนวแบบนี้มานะคะอาจจะพับลงได้เพราะว่าตะขอเก็บไม่มีนะคะแต่ว่าลูกค้าจะไปทำเพิ่มก็ได้ยิงสเต็ปเข้าไปก็ได้นะคะยิงสเต็ปเข้าไปก็ได้นะคะแล้วก็ถังดับเพลิงก็พร้อมแหละคันนี้ถือว่าพร้อมนะคะเพราะว่าด้านข้างเนี่ยปูหนังเรียบร้อยผ้าม่านติดเรียบร้อยแอร์ไมโครบัสเรียบร้อย
เพิ่มได้
แล้วก็เพดานด้านบนก็ดูสวยนะ
ใช่
ดูสวยนะคะดูเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นโง่เฮงคนจีนนะคะเขาเรียกว่าอยู่ดีมีสุขอยู่อุดมสมบูรณ์อยู่เย็นชุ่มเย็นนั่งแล้วเย็นสบายนั่งแล้วมีความสุขนั่งแล้วอุดมสมบูรณ์นะคะเจ้าของรถก็อุดมสมบูรณ์นะคะเพราะว่าเป็นปลานะคะปลาคาร์ฟนะคะด้านข้างดีกว่าด้านข้างกันบ้างคันนี้นะคะบ่าซ้ายบ่าขวากระดูกงูนะคะคันนี้ให้เปอร์เซ็นต์เลยแม้แต่น็อตด้านบนนะคะคุณลูกค้ารถคันนี้เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ Commuter คันนี้เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ VP คันนี้นะคะกับเซลล์ขวัญนะคะพี่ขวัญลงสัญญาให้เลยว่าสวยจัดนะคะไม่มีชนค่ะนะคะไม่มีพลิกคว่ำค่ะนะคะไม่มีน้ำท่วมนะคะคันนี้น็อตสวยสวยค่ะด้านบนนะคะแต่พี่ขวัญเตี้ยเลยซูมให้ดูไม่เห็นแม้แต่ฝาไฟนะคะดูไฟซะก่อนเนียนสนิทนะคะเนี่ยค่ะเนียนสนิทเลยนะคะไฟแท้นะคะ ไฟคันนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะยี่ห้อเดียวกันเนี่ยค่ะมาดูนะ คันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนไฟมานะคะเป็นไฟของเขาเลยนะ สวยๆเลยนะคะ
ไปจากศูนย์
ค่ะนะคะท่านใดนะคะไฟจากศูนย์มันมี2แบบนะคะก็คือถ้าเป็นรถที่นำเข้ามามันจะมีไฟอีกยี่ห้อหนึ่งถ้าเป็นรถในผลิตในประเทศไทยก็จะเป็นไฟอีกยี่ห้อหนึ่งมันมี2ค่าย2แบรนด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าคุณได้รถสวยและรถดีแน่นอนนะอ่ะ
อยู่ไรเยอะเลย
มาต่อค่ะนะคะผ้าม่านก็สวยสีรถก็สวยนะคะ
บ้านใหม่กิฟ
สวยมากค่ะ จำรหัสกันไปแล้วกันนะคะฮอนฮุกวาแหวน4470นะคะพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ไปเลยอ่ะท่านใดมีใจก็โทรมานะ 0863159977 คุณชักคุณตังหงิดใจตัวเองก่อนคุณ confirm ใจตัวเองก่อนว่าฉันอยากขับเกียร์ออโต้ คุณบอกตัวเองก่อนว่าฉันอยากได้เกียร์ออโต้เพราะนี่คือเกียร์ออโต้ ขับสบาย ขับไม่เหนื่อยขับไม่เพลีย ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับคล่องนะคะหรือว่าก็สลับกันขับได้ถ้าเรารับงานเยอะๆนะพาลูกพาเมียไปด้วยได้เลยนะคะมาต่อด้านข้างเซ็นเซอร์ได้แล้วเนาะไฟคลิปจะเรียบร้อยเลเวลสวยมากรถโรงผลิตนะคะพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะคะ เวลาผลิตรถ ตัวรถตัวนี้ มันจะแยกชิ้นส่วนแล้วก็มันตัวนี้จะคนละอย่างกับตัวนี้มันจะมาประกอบกันอีกทีหนึ่งเห็นไหม เนี่ยสวยๆเลยค่ะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะหมุดเขา เวลาซื้อรถก็สังเกตหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ย้อมแมวกันก็เยอะเนาะย้อมแมวก็เยอะแต่กฤษฎากู๊ดคาร์ก็ยังคงความมาตรฐานให้ลูกค้าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคารถ สภาพรถนะคะ หรือแม้กระทั่ง warranty รถให้คุณนะคะ มองเข้าไปดูสวยจังเลยค่ะ น้องน้องตูนส่องเข้าไปให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ สวยจังเลยในรถนะคะ มาดูด้านในนะคะ มาดูด้านในนะคะ เป็นไงคะ สวยนะ ด้านในนะคะ ทีวีสไลด์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนิดนึงนะคะ ขออนุญาตขึ้นไปแอร์เย็นมากค่ะ เพราะเนื่องจากเป็นแอร์ไมโครบัสนะคะ อันนี้เป็นทีวีนะคะ ตอนนี้ด้านในเป็น 26 องศานะจ๊ะ นี่พี่ขวัญเก็บทีวีแล้วจะได้ถ่ายเข้าไปสวยๆนะคะ อ่ะ พี่ขวัญขอปิด อาจจะเปลี่ยนไฟปิดไฟนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะเริ่มนะคะ อันนี้ในรถนะคะ เวลาเราไม่ได้ใช้งานต้องปิดไฟให้หมดนะคะ ไม่งั้นเรามันจะมีเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะคะ เพราะเวลาคุณตื่นมาแล้วสตาร์ทไม่ติดมันมีผลนะ มันกินไฟละอ้าวเปิดสักหน่อย เปิดประมาณไหนดี เปิดประมาณนี้แล้วกัน เปิดประมาณนี้ก็ได้ ลูกค้านอนจะได้หลับสบายตานะคะ ไม่เป็นไรพี่เอาไปเลยใส่อ่างไปอีกเอาไปอีกอะพี่ใส่ไปเลย นี่ค่ะ คุณก็ใส่ไปตามสไตล์ของคุณเลยนะคะ เอาทีวีเปิดทีวี ลิงก์ผ่าน YouTube ตรงนี้ได้เลยนะคะ คนขับสามารถผ่านจอ Android ตัวนี้ได้เลย แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบมากๆ สบายมากๆค่ะนะคะ คนนั่งข้างก็กว้างค่ะ คนนั่งข้างกว้างค่ะ สบายมากๆ แอร์ดัง เพลงเพราะช่วงล่างแน่น เกียร์ออโต้ขับสบายเนาะ ท่านเงินเดือนที่จะซื้อนะคะ ท่านใดที่อยากได้รถพร้อมแบบนี้นะ ได้แอร์ไมโครบัสด้วยนะคะ ย้ำแอร์ไมโครบัสด้วยนะคะ คันนี้คุณได้ไป 879,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสามารถจัดได้นะคะ เข้ามาขยับมาจับมาจองกันได้เลย เพราะคันนี้ถือว่าเต็มนะคะ ถือว่าเต็มนะคะ เพราะมีแอร์ไมโครบัสด้วย มีเกียร์ออโต้ด้วย แต่ง VIP เบาะ3แถวด้วย ตรวจผ่านแน่นอน 1,000,000%ค่ะ
นิดนึง
ถึงจะเป็นปี 16 แต่กล้าเลยนะคะ พี่ขวัญกล้าท้ารถสวยเลยคันนี้นะ ถึงจะเป็นปี 16 พี่ขวัญกล้าท้ารถสวยนะคะ ท้าเข้าเอา ไปเขาเรียกว่าประมูลประกวดได้เลยนะคะดูซะก่อนนะคะหม้อลมเบรกนะคะคันนี้นะยังเดิมแต่สวยใหม่นะคะเดิมแต่สวยใหม่สายท่อเอ่ยกาวยางเอ่ยนะคะเลขชัดเจนเอ่ยนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่ น้ำยาแอร์เห็นไหมคะจุด mark ศูนย์ที่ควรมี mark สวยๆนะคะน้ำสีชมพูแจ๋วเลยค่ะคุณลูกค้า <coughs> นะคะกิ๊บเกิบไม่มีหลุดเลยแม้แต่ชิ้นส่วนเดียว สติกเกอร์อะไรที่ควรอยู่ยังอยู่นะคะฝาเดิมๆนี่สวยๆสวยๆชอบจิกกันดีนะเช็คก่อนว่าฝาเดิมไหมจิกไปเลยสิจ้ารออะไร
จิกเป็นไก่เลย
ดูน็อตเดิมนะดูน็อตไหมซูมเข้าไปเลยสิคะกลัวทำไมซูมเข้าไปเลยสิคะกลัวทำไมซูมเลยลูกนะคะซูมด้านกาวจากโรงงานเลยค่ะไม่มีเพิ่มสีเข้าไปนะคะไม่มีเติมกาวเองนะคะสวยๆสบายๆแบบสไตล์พี่ขวัญเลยของแท้ของดีต้องไม่กลัวนะคะนี่ไฟนี่ค่ะน้องหนูนี่มาเลยเนี่ย ยังไฟก็ยังไม่เคยเปลี่ยนสลับออกนี่เห็นไหม ไฟนี่มาเลยค่ะนะคะคุณลูกค้าค่ะพี่ขวัญบอกแล้วคอยแอร์ดูสิใหม่ยังดีดูดีนะคะไม่มีตำหนิให้พี่ขวัญติรถตัวเองเลยเพราะว่าพี่ขวัญชอบติรถตัวเองนะใครที่ติดตามพี่ขวัญรู้ดีกันนะคะว่าพี่ขวัญนะถ้าไม่สวยจริงพี่ขวัญติเลยนะซูมด้านนี้ให้ลูกท่านผู้ชมดูยังคะ นี่ ดูคุณลูกค้าค่ะสวยกว่านี้มีอีกไหมนะคะซูมให้ลูกค้าดูเลยคุณลูกค้าสามารถตัดสินใจกลางอากาศกับรถคันนี้นะคะเจ้ารูปหล่อคันนี้ไปครอบครองได้เลยเจ้ารูปหล่อคันนี้กล้าลงไปหาคุณที่ภาคใต้เจ้ารูปหล่อคันนี้นะคะ Toyota Commuter คันนี้เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2016 เครื่อง 3,000 VP กล้าไปทุกจังหวัดค่ะรถสวยนะคะการันตีเครื่องเกียร์ให้คุณได้เลยนะคะคันนี้แน่นอนจริงๆเพราะมันสวยคุ้มค่ากับราคานะคะ อ่ะคันนี้นะคะกับพี่ขวัญนะคะจำรหัสกันได้ไหม 4470 นะคะพี่ขวัญบอกนิดนึงนะคะคนซื้อไม่ได้ติคนติไม่ได้ซื้อยังมีบนโลกใบนี้นะคะเราจ่ายเงินเองเราผ่อนค่างวดเองเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านไหนที่จะไปติเพื่อนบ้านถามตัวเองก่อนเราจะช่วยเขาจ่ายไหม ถ้าช่วยเขาจ่ายค่อยไปติรถเขานะคะเพราะว่าเขาซื้อไปแล้วนะเขาซื้อไปจอดแล้วเขาเอาไว้ไปทำกินนะคะส่วนคุณนะคะถ้าจะคุยกับเขาหรือช่วยเขากรุณาช่วยเขาค้ำหรือช่วยเขา ดาวตั้งแต่เขายังไม่เอารถไปจอดนะคะขอร้องนะคะเรียกว่าสนับสนุนกันดีกว่านะคะสนับสนุนให้กันมีรถสนับสนุนให้กันร่ำรวยสนับสนุนกันด้วยคำพูดที่อย่าทิ่มแทงจิตใจสนับสนุนกันด้วยมิตรภาพที่ดีนะคะโลกใบนี้มันแคบ โลกใบนี้มันแคบค่ะ ใช้คำว่าไม่กว้างนะคะ โลกใบนี้แคบมากค่ะนะคะ แคบจริงๆนะคะ ประสบการณ์ที่พี่ขวัญอยู่มาอายุ 40 กว่า พี่บอกเลยว่าโลกแคบค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ ช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือกันเลยนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ และท่านใดที่ บอกปากต่อปาก บอกว่ารถที่กฤษฎาดี พี่ขวัญก็ขอบคุณมากๆ และล่าสุดนะคะ พี่เหลิมนะ วิ่งรถมหาสารคามกรุงเทพนะคะ เข้ามาขอบคุณนะคะ บอกว่า คุณขวัญครับ ผมเข้ามาขอบคุณครับ ผมได้รถจากกฤษฎาไป ผมได้รถตู้เบนซินไป ผมไม่เคยได้ซ่อมเลย โหเราดีใจแทนพี่เขาอีก10 เดือนจะหมดค่ะ พี่เขาเข้ามาตั้งศูนย์ถ่วงล้อที่นี่แล้วเข้ามาขอบคุณเลย ขวัญดีใจนะคะ ขวัญต่างหากที่ต้องขอบคุณพี่เหลิมนะคะ สุดท้ายนะคะ ท่านใดที่ ยังไม่ได้มีรถคันไหนตอบโจทย์ตัวเอง อยากจะเอารถไปทำรถบ้าน แต่อยากได้เกียร์ออโต้คันนี้ก็ตอบโจทย์นะ มันมีเกียร์แอร์มันมีแอร์ไมโครบัสแล้ว คุณถอดพื้นออกทำแอร์ไมโครบัสเอ้ยคุณถอดพื้นออกนะคะ ปูพื้นได้เลยนะคะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กับ Toyota Commuter นะคะ ปี 2016 ค่ะ เกียร์ออโต้ป้ายฟ้าตั้งแต่เกิด แอร์ไมโครบัสนะคะ ผ่อนเพียงหมื่นเท่าไหร่ดีคะหมื่นเท่าไหร่ดีคะ15,000นะคะท่านใดที่อยากผ่อน15,000โทรหาพี่ขวัญนะ15,000โทรหาพี่ขวัญเท่านั้นนะคะ เพราะพี่ขวัญมีวิธีทำให้นะ15,000โทรหาใครคะ พี่ขวัญเลยนะคะ 086-315-9977 วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ